โรคหัวใจ หก สัญญาณรู้ก่อนก็หายได้ สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนครับ ผมนายโจหน้าไฟครับหายได้ด้วยอาหารสุขภาพครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันความรู้ครับสาระดีๆอีกครับผมในวันนี้ครับคราวแล้วผมก็ลงความรู้เกี่ยวกับ อาหารครับบำรุงหัวใจ ผลไม้บำรุงหัวใจ ผักบำรุงหัวใจ แล้วก็สมุนไพรครับบำรุงหัวใจครับที่ช่วยดูแลให้หัวใจของเราดีแล้วก็แข็งแรงแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆครับผมวันนี้ครับก็จะมาบอกถึงสัญญาณครับผมสัญญาณที่ก่อนที่เราจะเป็นโรคหัวใจ เพราะว่าถ้าเกิดเรารู้เราแก้ไข โรคหัวใจก็ จะรักษาหายได้ไม่ยากอย่างแน่นอนครับผมก่อนที่จะ ไปดูกันว่า หก สัญญาณมีอะไรกันบ้างครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ กดติดตามแล้วก็กด subscribe ครับ เพราะว่าความรู้สาระดีๆครับ จะมีมาแบ่งปันกับเพื่อนๆในทุกๆครั้งเลยครับผม เอาครับ เดี๋ยวไปดูแล้วว่า หก สัญญาณครับที่ จะทำให้เกิดโรคหัวใจ ถ้าเรารู้เราก็หายได้เหมือนกันครับเพื่อนๆทุกคน หนึ่ง อ่อนเพลียมากครับ อาการโรคหัวใจที่พบได้ทั่วไปและก็มากที่สุดครับ ที่โดยเฉพาะในคนที่เป็นผู้หญิงครับ จะมีอาการที่หัวใจวาย พบว่า คนที่มีอาการหัวใจวายครับ จะรู้สึกเหนื่อย จนไม่สามารถทำงานตามปกติของตัวเองได้ครับ เพราะว่าเมื่อเราเกิดอาการของหัวใจวายครับ ระบบไหลเวียนของเลือดครับ จะลดลงทำให้เกิดเขาเรียก กล้ามเนื้อตรึง ทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียครับ ดังนั้นครับใครครับที่ ทำงานอยู่ปกติครับ แต่รู้สึกว่ามันอ่อนเพลียมากๆ หรือว่ามันไม่มีมีแรงในการทำงานครับ ก็ควรนะครับหยุดแล้วก็ไปพบแพทย์อย่าง เร็วด่วนครับผม สองครับมีอาการ เจ็บปวดอย่างรุนแรงครับ ที่หลังแขนแล้วก็หน้าอกครับเพื่อนๆ อาการเจ็บปวดบริเวณหลังหน้าอกหรือแม้แต่แขนครับ มักเป็นสัญญาณเงียบๆของอาการโรคหัวใจ เพราะว่าเมื่อเซลล์กล้ามเนื้อครับ เริ่มขาดออกซิเจนครับ จะส่งผลให้เกิดอาการเจ็บปวด หลอดเลือดหัวใจถูกปิดกั้นครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ออกซิเจนในเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อครับ และอาการเหล่านี้จะส่งสัญญาณไปยังสมอง แต่สมองครับ จะเกิดการสับสน จนทำให้เกิดอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่บริเวณ หลังแขนและก็หน้าอกครับผม ซึ่งอาการเหล่านี้ครับ คนเรามักคิดเกิดจากการออกกำลังกายอย่างหนักไม่ใช่หัวใจวาย จนทำให้ กว่าจะรู้ตัวก็สายเกินไปครับดังนั้นครับไม่ควรชะล่าใจหากเกิดอาการเหล่านี้ครับที่หลังแขนหรือหน้าอกครับก็ควรไปพบแพทย์จะดีที่สุดครับเพื่อนๆทุกคน สาม หายใจถี่ หากเรานะครับเดินขึ้นบันไดทำให้เหนื่อยง่ายและหายใจถี่กว่าปกตินั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเรากำลังจะเป็นโรคหัวใจได้ครับเพราะว่าหัวใจนั้นน่ะมีส่วนสำคัญในการลำเลียงออกซิเจนนะครับไปยังส่วนต่างๆของร่างกายเราครับ ถ้าหากครับหัวใจของเราเกิดทำงานผิดปกติก็อาจจะทำให้เราหายใจถี่ขึ้นครับถ้าเราเป็นแบบนั้นครับเราก็ควรที่จะไปปรึกษาแพทย์ ดีที่สุดครับเพื่อนๆทุกคน สี่ แสบร้อนกลางหน้าอกครับไม่ใช่ว่า เป็นกรดไหลย้อนนะครับมันก็มีส่วนที่จะเป็นโรคหัวใจได้ครับเพื่อนๆถ้าหากอาการแสบร้อนกลางอกเนี่ยครับหนักจนส่งผลทำให้เราไม่สามารถทำอะไรเลยนั้นก็เป็นสาเหตุของโรคหัวใจได้เช่นกันเพราะว่าหลอดเลือดหัวใจตีบก็สามารถทำให้เกิดอาการแสบร้อนที่กลางอกได้เช่นกันครับดังนั้นนะครับถ้าเรามีการดังกล่าวครับอย่าลังเลครับให้ไป ปรึกษาแพทย์อย่าง โดยด่วนครับเพื่อนๆทุกคน ห้า ท้องไส้ปั่นป่วน สัญญาณเตือนภาวะหัวใจล้มเหลว ในบางครั้งครับมีอาการคล้ายคลึงกับอาการคลื่นไส้อาเจียนหรืออาการลำไส้ปั่นป่วนครับโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หญิงครับอย่าชะล่าใจครับเพราะว่า อาการเหล่านี้อาจนำไปสู่อันตรายถึงชีวิตได้ครับหาก รู้สึกเกิดท้องไส้ปั่นป่วนอย่างรุนแรงแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนครับก็ควรรีบไปปรึกษาแพทย์อย่าง เร็วที่สุดครับเพื่อนๆ หก อึดอัดบริเวณคอและขากรรไกรครับ อาการอึดอัดเหล่านี้ครับมักจะเป็นกับคนที่เป็นโรคเบาหวานครับเพราะว่ามันเป็นสาเหตุของโรคหัวใจอย่างหนึ่งโดยสาเหตุนั้นเกิดจากการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายครับเช่นโรคหัวใจซึ่งจะส่งผลต่อประสาทความรู้สึกแต่การเหล่านี้ครับเกิดขึ้นได้น้อยกว่าการ อาการที่เจ็บหน้าอกแต่ถ้าเราเกิดอาการเหล่านี้ครับก็คือบริเวณคอและขากรรไกรรู้สึกมึนอึดอัดเราก็ควรรีบไปพบแพทย์ครับผมเพื่อจะได้แก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆครับ โรคหัวใจครับเป็นสิ่งที่เราห้ามละเลยนะครับผมรู้ก่อนรักษาก่อนก็หายได้ครับผมเราอย่ามัวแต่สนใจสิ่งรอบข้างครับเพราะว่าสิ่งรอบข้างนะครับเราสามารถหาใหม่ได้ครับแต่สุขภาพครับถ้าเราเป็นหรือว่าเสียแล้วเราไม่สามารถที่จะเอากลับมาเหมือนเดิมได้ครับดังนั้นครับจึงต้องใส่ใจดูแลสุขภาพกันนะครับเพื่อนๆทุกคนและคราวหน้าผมจะมาแบ่งปันความรู้อีกในครั้งต่อไปครับเพื่อนๆทุกคน